วันนี้ป้าจะทำแกงส้มหมูทอดจ้า นี่หมูป้า ป้าไม่ได้ใช้สามชั้นนะ ป้าใช้สันคอติดมัน ป้าทอดแล้วยังไม่ได้หั่นให้ดู ให้ดูก่อนว่าทอดแล้ว ทอดไม่ต้องสุก เอาพอ พอหมาดๆ เนื้อตึงๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปต้ม ถ้าสุกไปเดี๋ยวน้ำแกงจะไม่อร่อย นี่หมูป้าติดมันนะ นี่มันหมูเห็นไหมขาวๆนี่ แล้วก็ผักบุ้งป้าใช้อยู่ กำใหญ่หนึ่งกำ เดี๋ยวก็นี่เครื่องแกงป้า ป้าตำเองนะ ตำแล้วก็ เครื่องแกงแล้วก็ มีเครื่อง มีหมู มีพริกแกง แล้วก็มีผักบุ้ง เครื่องปรุงไม่ได้วางนะ เดี๋ยวป้าขอไปหั่นหมูก่อนนะ เดี๋ยวไปดูป้าทำจ้า ละลายน้ำแกงจ้า น้ำเดือดแล้วป้าจะใส่เลยเด้อ พริกแกงป้าไม่ได้ตามละเอียดมากนะ ตามหยาบๆ ก็ไม่หยาบเท่าไหร่หรอก ปะปลายนิดๆ มันก็ถึงก็หยาบนะ รอน้ำแกงเดือดอีกรอบก็จะใส่หมูนะ ให้เครื่องแกงเขาออก ก่อน ลืมเอาน้ำล้างครก นี่น้ำล้างครกจ้า เอาแล้วนะ มันจะใส่หมูแล้วนะ หมูสามชั้นนะ ความจริงต้นตำรับเขาต้องใส่หมูสามชั้นนะ โบราณโบราณเขาแกงเขาใส่หมูสามชั้นเนาะ แต่ป้า ขอ ขอเปลี่ยนเป็นหมูสันคอจ้ะ กินมันมากไม่ได้ หมอห้าม หมอห้ามจ้ะ เราดัดแปลงได้ เราจะกินแบบไหนดัดแปลงได้ ไม่ตายตัว แกงโบราณนะเนี่ย เราจะปรุงเลยนะ น้ำปลาจ้ะ เกลือจ้ะ เดี๋ยวหยิบเกลือก่อน เกลือครึ่งช้อนจ้ะ ครึ่งช้อนชานะจ๊ะ จะให้หมูนิ่มอีกสักหน่อย ก็ใส่ผัก ใส่ไปตอนนี้เดี๋ยวผักจะเละ ใส่ผักจ้า กดผักให้จมน้ำหน่อยเดี๋ยวดำ ว่ายังไม่ได้ใส่มะขามนะ จะรอให้ผักนิ่มหน่อย ถ้าใส่ลงไปตอนนี้ ผักก็จะเป็นผักกรอบไปเลยจะไม่นิ่ม แล้วป้าก็จะเคี้ยวไม่ออก เดี๋ยวป้าจะใส่ น้ำตาลจ้ะ เดี๋ยวขอปรุงรสก่อนนะ ใส่ผงปรุงรส หนึ่งช้อนจ้ะ อุ้ยร้อน น้ำตาลจ้ะ หมูป้าจะว่าไม่มีมันเนี่ยมีมันนะ เนี่ย เห็นไหม มันเนี่ยเพราะว่าเป็นหมูสันคอก็จะติดมันอยู่แล้วไง เราไม่ต้องไปกินสามชั้นหรอก สามชั้นก็มันมากไป คนสูงอายุกินมากๆไม่ดี ไขมันไง ถึงเราจะกินมันไม่มันไขมันเราก็เยอะอยู่แล้ว สะสมเนาะคนสูงอายุอ่ะ ขอเติมน้ำปลา ขอเติมน้ำปลาสักหน่อย ช้อนหนึ่ง เท่ากับน้ำปลาสองช้อนนะ รสเค็มได้แล้ว ขาดรสเปรี้ยวอย่างเดียว รอผักสุกสักหน่อย ใส่น้ำมะขามจ้า ขามป้า ครึ่งทัพพีนี่ก็สองช้อนนั่นแหละ ใส่ไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวชิมก่อน เดี๋ยวเปรี้ยวไปแล้วแก้ยาก เดี๋ยวแกงส้มต้องเปรี้ยวหน้าอยู่แล้ว ถ้าหวานนำนี่หมดท่าเลยนะแกงส้มเนี่ย ต้องเปรี้ยวนำ เปรี้ยวเค็มแล้วหวานตาม ไม่ได้สามรสถึงจะอร่อย ไม่เคยเปรี้ยว <laughs> ถามว่าป้าไม่เคยเปรี้ยวป้าพูดผิด ขำตัวเองอยู่เนี่ยพูดผิด พูดผิดเด้อ อย่าถือสากันเลยพูดผิด พูดผิดพูดถูกกับป้า เขาข้นไง แกงนิดเดียวสองถ้วยผักบุ้งกำใหญ่ๆกำนึง เท่ากับสองกำนั่นแหละสองกำตลาดนัดนั่นแหละ นี่ผักบุ้งก็แพงนะ แกงผักบุ้งจะว่าไม่มีราคามีราคานะแถวบ้านป้าละกำละยี่สิบแล้วนะผักบุ้งนี่ มีอยู่สิบเอ็ดยอด สองยอดยี่สิบบาทสิบห้าบาทแล้วแต่เขาจะขาย ทำง่ายๆนะ ทำง่ายๆแต่อร่อยนะเมนูเนี้ย กินกับไข่เจียวก็ได้กินกับปลาทอดก็ได้ปลาเค็มทอด แก้มกับปลาเค็มแก้มกับไข่เจียว รับรองเพิ่มข้าว ป้าใส่มะขามมาแล้วป้าขอชิมหน่อย ขอชิมอีกรอบนะ โอเคไปแล้ว เปรี้ยวเค็มหวาน เสร็จแล้วจ้า แกงส้มหมูทอดป้า ใส่ผักบุ้งแล้วคลิปนี้ถูกใจหรือชอบอย่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ขอจบคลิปแค่นี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า